มากี่ครั้งฉันยัง คงทำในสิ่งดี ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตาย ก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดี นี้ฉันยัง รัก เธอ
นี่อ่ะดีมากๆเลย เราชอบอ่ะเราเชื่อไหม เราเชื่อคนนั้นไหม คนที่เรามองเรา มันเลยไปเลย ให้มัน เต็มที่ อยากจะไหลให้มันไหล แล้วเรากลับมาคุมให้มันอยู่ ค่อยๆตบมันกลับมา ตองจะมีพลังขึ้นมาทันที
ผมคิดว่าผมควรจะที่จะ อยู่กับตัวเองให้มันมากกว่านี้ขึ้น
คือ เราก็อยู่กับเพื่อนได้แต่ว่าเราเราเออแต่เราเราอย่าเล่น
ใช่ครับอยู่ได้แต่มัน แต่ผมไม่มีเวลาให้ตัวเองไง
อย่าเล่นเยอะ เออ ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเรานิดเวลาตรงนั้นเราก็ต้อง ขอขอขอแยกซ้อมบอกให้เขาเข้าใจว่าเราขอซ้อมเราเป็นห่วงตรงนี้ แล้วถ้าเราอยู่ตรงไหนก็ถ้าจะซ้อมรวมอะไรก็มาเรียกแล้วทุกครั้งที่ระหว่างคลาส ครูยังไม่มาหรือก็ปล่อยแล้วแล้วอีกซึ่งตอนนี้ยากมากที่ครูจะไม่มาคอยอ่ะ เพราะแย่งเวลากันแล้วใช่ไหม ระหว่างกินอาหารระหว่างอะไรเนี่ยเราต้องทำให้เร็วเราเอาเวลาของเราไปซ้อมดีกว่า ปล่อยให้มันไหลเลยลูกเต็มที่ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินปล่อยปล่อยเต็มที่
ขนาดนี้แล้วครูจะอายอะไรแล้ว
หืม
ขนาดนี้แล้ว ห้องเป็นร้อยไม่อายแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เราก็แล้วก็อันเนี้ยเวลาเนี่ยเมื่อกี้เห็นจะเอามือขึ้นมา เรารู้สึกไงเราถึงเอามือขึ้นมา
ตามอารมณ์ที่มันอยากบอกไป
เออ
ให้
มันมันก็ให้มันเต็มที่เลยเห็นเอามือขึ้นมาเนี่ยเราเราทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
รับเข้ามา ก็อย่างที่บอกครับมัน
เราอยากอยากจะบอกเขาหรือเราหรือ อยากจะ
อยากจะให้เขา
เอออยากจะให้ก็ให้มันรู้สึก เราให้อะไรไป
ให้ใจ
ไหม ถ้าเราให้ใจเขาเราให้ความรักเขาเนี่ย มันรู้สึก วิ่งออกไปจากหัวใจแล้วไปจากอกมันวิ่งไป ไปตามมือเลยมันจะหลุด ให้มันรู้สึก สู้ป่ะ ได้ไหม ไหวไหม
ผมรู้สึกว่าคอมเมนต์ ในคลาสเมื่อกี้มันก็ ผมไม่น้อยนะ
ฮะ
ผมไม่
น้อยป่ะ
ไม่ ผมคิดว่ามัน เป็นพลังนะ
ดีมันทำให้เราได้ได้คิดเมื่อกี้เพิ่งจะคิดได้ว่าเรานึกถึงเพื่อนเราใช่ไหมเนี่ย
ผมคิดได้ตั้งแต่ผม
ก่อนหน้านี้เราคิดถึงอะไร
นั่งนั่นแหละว่า พอทำไปแล้วมัน มันก็ต้องย้อนกลับมาคิดเอง เออเพราะอะไรทำไมเราทำเราทำทำไมเราทำไม่สุดเราทำไปทำไมคนเขาไม่รู้สึก
อืม
มันก็สมควรที่ต้องมานั่งคิดเองนะว่า เพราะอะไร ต้องสำรวจตัวเอง
เพราะเมื่อก่อนหน้านี้หนูตีความว่ายังไงล่ะเนี่ย เรารู้สึกไงตอนที่เรา
ก็ ตีความในบทบาทเป็นบทบาทของคนสองคนมากกว่ามันก็เลยไม่ไม่
มันเลยอ่อน
ทำไม่ออก
ใช่ไหมพลังมันไม่ไม่มาไม่มา
ครับ
แต่ถ้าเราเห็นหน้าคน
ใช่ครับ
ยี่สิบคนเนี่ย
มันมาแล้ว
เห็นหน้าครูอีก เท่าไหร่ละเนี่ยครูครู voice มาสิบสี่เข้าไปแล้ว ครู dance อีกแปดคน ครู acting อีก
ก็เสียใจนะที่ ทำให้ครูผิดหวัง
ไม่ได้ทำให้ครูผิดหวัง
ไม่ฮะก็ สอนมาตั้งสี่วีคแล้วยัง วีคแรกเป็น
อย่าไปเสียใจลูก
ครูยังว่าเป็นวีคที่ดีที่สุดเลยแต่ก็
หนูจะไปเสียใจ
คือ พัฒนาคำว่าพัฒนามัน
มันมันคำ
เราไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย
อันนั้นคือคือคนเราเนี่ยมันจะมัน ไอศาสตร์ตรงเนี้ยที่เรากำลังมาเรียนเนี่ยมันเป็นศิลป์มันไม่ใช่เป็นศาสตร์ มันไม่ใช่เป็น เอ่อมันไม่ใช่เป็นแบบเป็นศาสตร์ที่เป็นแบบวิทยาศาสตร์สองหรือว่าอะไรที่เป็นคณิตศาสตร์สองบวกสองเป็นสี่หรือว่าถอด square root ทำเอ่อแคลคูลัสอะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเลขมันเป็นศิลป์ การการอะไรที่มันเป็นศิลป์เนี่ย มันลงเวลาเท่ากันไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลลัพธ์เท่ากัน ใช่ไหมครับ ลงเวลาเท่ากันไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลลัพธ์เท่ากันบางคนเนี่ย พูดปึ๊กเดียวคลิกเลย อย่างพี่อย่างพี่เอเงี้ยครูพูดอยู่ตั้งกี่วีคสองอาทิตย์เขาไม่เก็ตเลย แต่วันมาอยู่วันหนึ่งเขา เขาเก็ตเลยอ่ะ
แต่ผมรู้นะครับว่าผม ไม่ได้มีเป็นคนมีพรสวรรค์ และเป็นคนที่
ไม่ใช่หรอกอันนี้หนูกำลังอันนี้ อันนี้ครูกำลังพูดเลยไม่ได้ไม่ได้ว่าไป ตัดไม่ให้คุณพูดถ้าหนูคิดว่าหนูไม่มีพรสวรรค์หนูไม่ได้มาถึงตรงนี้หรอก มี แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือพรแสวง
ในขณะที่ผมกำลังจะพูด
เออ ถ้าจะไม่มีก็คือไม่ไม่มีพรแสวงเพราะว่าเราไม่แสวงปั๊บพรสวรรค์เรามันก็จะไม่มันจะไม่โต มันก็จะอยู่แค่นั้นเพราะมันเป็นต้นทุนมาแค่นั้น แต่ถ้าเราแสวงมาเราจะทำให้พรสวรรค์เราพัฒนาขึ้น เราก็จะโต เราก็จะเก่งขึ้น ครูทุกคนไม่ไม่ที่มาสอนเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าตั้งใจที่จะให้แบบหนู confuse หรือว่า งงอะไรเงี้ยเพราะว่า มาทำให้เด็กงงแล้วแบบตัวเองจะได้มีงานไม่ใช่นะ ที่เมื่อกี้นี้ที่ครู ครูอูกับกับครู โดนัทใช่ไหมที่โดนัทที่พูดเขาพูดในเรื่องเดียวกันนะแต่ว่าคนละมุม เหมือนเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ยมันยังมีหัวกับก้อยอ่ะเขาพูดถึงเหรียญเหมือนกัน แต่ว่าคนหนึ่งก็จะเขามาจากสาย dance เขาก็จะมองทางทางด้านนี้ คนที่มาจากสาย acting เขาก็จะมองทางด้านนี้ ใช่ไหมแต่คือเรื่องเดียวกัน ครูครูเลยต้องแบบพยายามพูดให้เข้าใจว่าครูครูน่ะทั้งสองท่านน่ะสอนเรื่องเดียวกัน แต่ว่ามากันคนละมุมตอนนี้หนูต้องทำให้ได้ว่า เพราะว่าครูโดนัสบอกว่า ให้เราตีความแล้วเรามันเราเชื่อ ก็คือความเชื่อนั่นแหละ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย ร้องออกมาอย่างที่หนูเชื่อแล้วมันร้องแล้วมัน มีพลังไง
ครับ
ครูก็เหมือนกันก็บอกว่า แต่ถ้ามองในแง่ของศิลปินเพราะแกเอาเอาอันนี้มาให้ใช่ไหมเอา movement มาให้ เพราะบางคนบางคนก็ไม่รู้ว่าร้องไปแล้วก็